ที่สนามกีฬากลางอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ เอฟ ซี ลงเตะนัดที่ แปด ของฤดูกาลนะครับออกมาเยือนวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดครับ สิบเอ็ด คนแรกเชียงใหม่ปรับแนวรับนะครับโจตะคุนเจ็บแล้วก็เป็นธีรชัยทำเพียรยืนเซนเตอร์นะครับแล้วก็ drop บุญมีบุญรอดให้สารัตปองสุวรรณยืนแบ็กซ้าย เริ่มเกมมาเจ้าบ้านทักทายก่อนนะครับเจ้าวายิงของดาบิดดาซินวาครับมา ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ จากนั้นเชียงใหม่น่าจะขึ้นนำก่อนนะแต่ไม่ได้ครับโอ้โหคริสติยานมงแต่ว่าโดนปัดไปชนคานนิดเดียว และลูกนี้ครับเจ้าบ้านมาได้ประตูขึ้นนำจนได้นะฮะดาบิดเมนเดสดาซิวาหลบมาแล้วซัดตัวนี้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหนาทีที่สามสิบสี่ครับเจ้าบ้านขึ้นนำไปแล้ว มาจากการทำชิ่งฮะ จ่ายกันมาแล้วแตะนิดเดียวครับฉีกหนีมาก่อนที่จะแตะหลบกฤษณะกลั่นกินแล้วซัดเข้าไปครับลูกนี้ เอาละครับเชียงใหม่โดนก่อนจนได้ครับจบครึ่งแรกครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ตามหลังสงขลายูไนเต็ดเจ้าบ้านอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังเชียงใหม่เปลี่ยนตัวนะครับให้ไกเกียรติคุณธนทรัพย์ลงมาแล้วครับ และในจังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการฟาวล์ครับจุดโทษของเจ้าบ้านนะฮะ ผู้ตัดสินมองว่าเจ้าบ๊อบวิชานันทศรีนั้นไปผลักในเขตโทษ แล้วลูกนี้เจ้าบ้านยิงไปชนเสาอย่างเหลือเชื่อครับโอ้โหกอก้าเบลัสโกนะครับ จากฟรีคิกครับท่านผู้ชม ลูกชุลมุนแล้ว ธีรวัฒน์ดุนีซัดตัวนี้ติดก่อนที่จะซ้ำไปชนคานครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับว่าบอลข้ามเส้นไปแล้วครับ ฟานชิสโกซัวเรสครับบวกสกอร์ที่สองให้กับสงขลาครับสองประตูต่อศูนย์ดูภาพช้าครับ เราเคลียร์ไม่พ้นอันตรายนะฮะแล้วธีรวัฒน์ดุนี ยิงไปติดกฤษณะการกินครับ กอก้าเวลัสโกซ้ำไปชนคานก่อนนะครับแล้วตรงนั้นฮะฟานชิสโกโซเรส โอ้โหยิงซ้ำเข้าไปนะฮะ บอลนะข้ามไปแล้วทั้งใบฮะสองศูนย์ครับเชียงใหม่ จังหวะนี้ครับน่าจะเป็นลูกตีไข่แตกมากฮะฮริสติยานยิงไปโดนเซฟอีกครับโอ้โหเชียงใหม่ยังไม่ได้ ว่า เรามาดูลูกนี้ครับเจ้าบ้าน เปิดเข้ามาแล้วหลุดลูกนี้โอ้โหยังทันนะเจ้าบ๊อบวิชานันทศรีออกมาสกัดเอาไว้แต่ยังไม่พ้นอันตรายครับ เปิดเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยโอ้โหเราไปสมาธิหลุดนะไม่มีใครเข้ามาสกัดธีรวัฒน์ดุนีฮะบวกสกอร์เพิ่มกลายเป็น สามศูนย์ เลยครับโอ้โหธีรวัฒน์ยิงอีกแล้วเกมที่แล้วก็กดคนเดียวสองลูกฮะวันนี้ซัดอีก เนี่ยครับเรายืนตรงนั้นตั้งสามคนครับแต่ว่าไม่มีใครถึงบอลเลยเสร็จเลยครับเชียงใหม่ไปกันใหญ่แล้วครับตอนนี้ และในจังหวะนี้ครับเป็นประตูตีไข่แตกครับของคริสเตียนคีรอฟสกี้ครับประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวด้วยนะฮะ ว้ายิงสวยครับโอ้โหดูฮะคริสเตียนแก้ตัวครับซัดตัวนี้เข้าไปก็วันนี้ก็มีโอกาสหลายครั้งนะครับ ท้ายเกมเชียงใหม่บุกแหลกเลยครับท่านผู้ชมบูโน่เปิดเข้ามาอนุพันธ์ครับกองหน้าตัวสำรองซ้ำตัวนี้ข้ามคานอีกครับโอ้โหเจ้าฝุ่นนะฮะ ว่าไม่ได้ครับเชียงใหม่ หมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่วันนี้ไม่ไหวครับออกมาแพ้สงขลายูไนเต็ดไปนะครับสามประตูต่อหนึ่งครับ